สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jarawee นะภิใจ รหัส หกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง คณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อม สาขาการจัดการเวชระเบียนและเวชสถิติโรงพยาบาลค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้เรื่องระบบทางเดินปัสสาวะ ประกอบการเรียนรายวิชา AN สองศูนย์ศูนย์สาม กายวิภาคศาสตร์ ส่งงานอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนระบบขับถ่ายของเสียหรือปัสสาวะ หรือ Urinary System นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนทำความเข้าใจการทำงานของไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะ ว่าทำงานอย่างไร เริ่มต้นตั้งแต่การกรองเลือด จนกระทั่งปัสสาวะถูกขับถ่ายออกจากร่างกาย พร้อมภาพประกอบจากทุกอวัยวะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากอวัยวะที่สำคัญที่สุดของระบบนี้นะคะ นั่นคือ kidney หรือว่าไต ไตมีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่ว สีแดง อยู่บริเวณด้านหลังช่องเอวใต้ชายโครง มีทั้งหมดสองข้าง หน้าที่หลักของไตคือ กรองของเสียออกจากเม็ดเลือด ควบคุมความสมดุลของน้ำและเกลือแร่ ควบคุมความเป็นกรดด่าง ควบคุมความดันโลหิตผ่านฮอร์โมนเรนิน และสร้างฮอร์โมนอิริโทรพอยทิน ที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ ภายในไตนะคะ แบ่งออกเป็นสองชั้นค่ะ คือ renal cortex หรือไตชั้นนอก และ renal medulla หรือไตชั้นใน ซึ่งประกอบด้วย renal pyramid หลายอัน ปัสสาวะที่ถูกสร้างจะไหลไปรวมที่ renal pelvis ซึ่งเป็นช่องขนาดใหญ่ก่อนจะถูกส่งต่อไปยังท่อไตค่ะ ต่อมานะคะ หน่วยที่สำคัญที่สุดในการสร้างปัสสาวะคือเนฟรอน แต่ละไตมีเนฟรอนประมาณ หนึ่ง ล้านหน่วย เนฟรอนนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักคือ renal corpuscle ประกอบด้วยโกลเมอรูลัสทำหน้าที่กรองเลือด โบเมนแคปซูล รับน้ำกรองจากเลือด renal tubule ประกอบด้วย proximal convoluted tubule หรือ พี ซี ที ทำหน้าที่ดูดกลับน้ำ เกลือแร่ กลูโคส Loop of Henle ดูดน้ำและโซเดียม Distal Convoluted Tubule หรือ ดี ซี ที ควบคุมไอออนต่างๆ หลังจากนั้นของเหลวจะลงสู่ Collecting Duct ก่อนจะส่งไปที่ Renal Pelvis ค่ะ การไหลของเลือดในไตและการสร้างปัสสาวะ เลือดเข้าสู่ไตผ่าน renal artery จากนั้นเข้าสู่หลอดเลือดย่อยที่เรียกว่า afferent arteriole แล้วเข้าสู่โกลเมอรูลัส ซึ่งเป็นที่กรองเลือด น้ำที่ผ่านการกรองจะไหลเข้าสู่โบเมนแคปซูลและกลายเป็นฟิลเตรต กระบวนการสร้างปัสสาวะทั้งหมดประกอบด้วย สาม ขั้นตอน หนึ่ง Filtration การกรอง สอง Reabsorption การดูดกลับสารที่จำเป็น สาม Secretion การหลั่งทิ้งของเสียเพิ่มเติม สุดท้ายของเหลวทั้งหมดจะรวมกันกลายเป็นยูรีน หรือว่าปัสสาวะค่ะ เมื่อปัสสาวะถูกสร้างในไตแล้ว จะถูกส่งต่อมาที่ ureter หรือท่อไตนั่นเองค่ะ ท่อไตมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ทำหน้าที่ลำเลียงปัสสาวะจากไตลงมายังกระเพาะปัสสาวะ โดยใช้การบีบตัวแบบ peristalsis เช่นเดียวกับหลอดอาหาร ผนังท่อไตนะคะ บุด้วย Transitional Epithelium ซึ่งช่วยให้ท่อไตขยายได้โดยไม่ฉีกขาด เมื่อปัสสาวะไหลผ่านจำนวนมาก บริเวณที่นิ่วมักติดค้างมี สาม จุดได้แก่ หนึ่ง จุดออกจากไต สอง จุดท่อไตโค้งผ่านกระดูกเชิงกราน สาม จุดเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะ ปัสสาวะจากท่อไตจะถูกเก็บใน urinary bladder หรือกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะสามารถขยายได้มากรองรับปัสสาวะได้ปริมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย มิลลิลิตร ผนังของกระเพาะปัสสาวะสามารถจำแนกเป็นหลายชั้นได้แก่ Transitional Epithelium ช่วยให้ยืดได้ Detrusor Muscle ช่วยบีบปัสสาวะออก เนื้อเยื่อหุ้มด้านนอกหรือ Adventitia นอกจากนี้ยังมีหูรูดสองชั้น Internal Urethral Sphincter ควบคุมอัตโนมัติ External Urethral Sphincter ควบคุมได้ตามต้องการ เมื่อปัสสาวะปริมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิลิตร เราจะรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำค่ะ สุดท้ายคือ urethra หรือท่อปัสสาวะ ทำหน้าที่นำปัสสาวะออกจากร่างกาย ในผู้ชายหรือ Male Urethra จะยาวประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนติเมตร แบ่งออกเป็นหลายส่วน เช่น Prostatic Urethra Membranous Urethra และ Spongy Urethra ในส่วนของผู้หญิงหรือ Female Urethra จะสั้นกว่ามาก ยาวเพียงประมาณ สี่ เซนติเมตร ทำให้ผู้หญิงมีโอกาสการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ง่ายกว่าผู้ชายค่ะ เราจะมาสรุประบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ประกอบไปด้วย Kidney Ureter Urinary Bladder และ Urethra ค่ะ ทุกอวัยวะนะคะทำงานร่วมกันเพื่อกรองเลือด ขจัดของเสีย ควบคุมน้ำ เกลือแร่ และความดันโลหิตของร่างกายค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เข้าใจการทำงานของ Urinary System ได้อย่างละเอียดและเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ